Rampage.
เย็ด หัวเน้นๆ โคตรตึงโคตรก๊อต
ไอ้เหี้ยอยู่ข้างนอกรั้วไอ้เหี้ยเอ้ยข้างนอกรั้วข้างนอกรั้ว วิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว ยิง ไปข้างล่างมันลิงอยู่
บาวันเข้ามาแล้วจังหวะนี้หัวเน้นๆครับโอ้โห
เอามึงมาต้องตีกูเราเอามาต้องตีกูเรากูมองไม่เห็น เอาเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ตอนไหนวะ ไม่ใช่บาวันนี่เหี้ย ของปลอม
เห็นไหมบอกแล้วของปลอม
เอา กูไม่ได้เปิดไมค์ กูไม่ได้เปิดไมค์ เอาลูกงงกูทำนางงงแม่เป็นอะไร เดี๋ยวจะไม่เก่งจริงอ่ะ
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งว่าของปลอมเหรอ
Killing spree.
เดี๋ยวรู้จักเดี๋ยวหนักใจอ่ะบอกเลย โคตรตึงเลยอ่ะโห มินว่าตัวจริงว่ะเพื่อน
ก็
ชัวร์
ตัวปลอมชัวร์100%อ่ะกดไลค์ให้
ว่าตัวจริงชัวร์มึงเชื่อกู ยังไงพี่บาวันพี่คิน
จริงไหนอะ
พี่คินไงโหมึง
Killing spree.
โห
ปักปัก